เล่นตัว zata ทีขอมาหลายคลิปแล้วนะ คือก็มีประเภทแบบริ้วล้อลูกกระจอกใน YouTube ตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆอะครับ มาสั่งนู่นสั่งนี่พี่เล่นนู่นเล่นนี่ คือพี่ต้องให้ความสำคัญด้วยแหละครับ คือน้องเป็นแค่แบบ เศษฝุ่นของพี่อะครับ คือพี่ต้องทำตามไหมเอาตรงๆคือแบบน้องเป็นแค่ริ้วล้อเด็กข้างไข่พี่อะเอาตรงๆเลย แต่ถ้าน้องกดไลค์คลิปนี้ให้พี่กด subscribe กดกระดิ่ง พี่ก็อาจจะเล่นให้ก็ได้นะ เอ้า กดแล้วเหรอ โอเคเล่นให้ก็ได้ ก็เล่นให้ละกัน ไม่ว่าน้องจะเป็นลูกกระจอกของพี่แต่พี่ก็โอเคก็เล่นให้ละกันนะครับ ก็ถือว่าพี่ลดตัวมากพอละ Let's go ก็ต้องบอกนะตอนนี้พี่ค่อนข้างฝึกฝนมาเยอะมากนะครับ พี่เล่นมาแบบว่าจนเบื่อแล้วก็เลิกเล่นไปสักพักเลยตอนนี้Assassin สวย เฉียดโคตรเท่พลังแฝงพี่ใช้ตามนี้นะครับ ส่วน item ก็ตามนี้เลยนะครับรองเท้า cooldown นะที่พี่ชอบ แล้วก็ rune จะเป็นเวทนะครับ เวทจอกอเวทหนักๆเลย ก็สำหรับใครอยากเห็นพี่เล่นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ เพราะว่าหลายตัวมากที่พี่พลาดไปนะครับ พี่เลิกเล่น ROV ไปนานใช่ไหมแล้วก็มีหลายตัวเลยที่พี่ยังไม่เคยเล่นนะครับ แต่ตัวนี้ที่พี่เลือกที่จะเล่นเลือกที่จะฝึก เพราะว่าผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่ยากแท้ยากมาก ยากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วนะครับ ตัวเนี้ย แต่พอเรารู้เทคนิคมันก็ไม่ยากครับง่ายๆ เอาเฮ้ยเล่นเล่นกลางเล่นเล่นกูนะน้อง คิดว่ามี skin และมีตังค์จะทำอะไรก็ได้หรือไง อันนั้น ละอันนั้น เอาไง เฮ้ยบวกได้เนี่ยทำไปเล่นไป ถึงเวลจะเวลหนึ่งแต่ใจมันสั่งมาอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วกูดักแล้วกูดัก เอาดิเอาดิเออเอาดิมันจะตายห่าแล้วเอามันหลุดมันหลุดเฮ้ยไม่เอามันหลุดมันหลุดไม่เอามีสปิริตหน่อยดิ เฮ้ยมี กูล้านแม่งเลยมึงไม่มีสปิริตน้ำใจนักกีฬาเลย คือเขาหลุดแม่โทรตามให้ไปล้างจาน แต่มึงก็จะฆ่าเขากูถามเลยดิถ้าเป็นมึงอะมึงจะรู้สึกยังไง แบบแม่โทรมาเข้ามาอีกทีตายห่าแล้วอะคือแบบไม่มีสปิริตน้ำใจนักกีฬาเลยครับ แต่ทิปสคีที่พี่ทำตะกี้นี้ พี่ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าทีเผินนะครับ แต่ว่ามัน เพื่อนมันไม่ยอมหยุดอะพี่ก็เลยต้องตามเพื่อนไปนะก็เรียกว่าเพื่อนพาซวยแล้วกัน ข้างบนได้อยู่อะเนี่ย ผมเวล2เนี่ยผมสามารถ solo queue ได้เลยนะ เอาดิ เกิดอันนี้มันตีดูดเลือดโอ้ creep ตรงกลางมาครับกลับก่อนตั้งแต่ผมเล่นตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบมากนะ มันแบบมันเกิดเร็วดีอะมันไม่ต้องอะไรมากเวล6คือเดินเดินบวกได้เลยอะแล้วก็คอยเคลียร์ creep อย่างเดียวพออะมันไม่เหมือนฟาร์มที่แบบว่าต้องใช้หัวสมองข้างเยอะครับ เฮ้ยเจ็บ2เนี่ยตายหนึ่ง สวย แต่ทำไมกูไม่ได้ kill วะเนี่ย skill ต้นเกมมันแรงมากครับ มันไม่ต้องการแบบของอะไรมากมายเลยอะแค่เน้นเลเวลอะแล้วก็ลด cooldown อีกแค่นิดเดียวกูจะมี ulti อยู่แล้วจะรีบฆ่ากูทำไมเนี่ยไอ้เดอะแฟตเอ้ยออกมันป่าเวลมันเยอะเลยโอ้โห โคตรกำเลยแม่ง ผมเดินแหลมหรือว่าก็ไม่ได้แหลมกูตายได้ยังไงวะหรือกูประมาทหรือกูอะไรวะเนี่ยงงหมดละ โหเราก็โดน ตรงกลางสองเพื่อนช่วยหน่อยเติมหน่อยเติมหน่อยถ้าเดินไปมุมนี้โดนเนี่ยอยู่ปะวะเช็คก่อนครับ เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว ล่าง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 โดนล่างโดนล่างโดนกลัวเละตาย ทันไหมป่าเหมือนกันน่าจะมาด้วยนะกูว่า ไม่เอาจริงเหรอ อย่าเลยหนุ่มป่าฝั่งเราต้องมาเฮ้ยป๊อบกูทันปะวะ เฮ้ยทันอยู่ ต้องไปข้างล่างแน่เลยนั่นไปจริงด้วย ตายหนึ่ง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  <laughs> อติบินไม่ขึ้นแต่ตายงงเหมือนกัน คือจริงๆที่พี่ไม่บินสกิลนี้เพราะว่าพี่ดูแล้วนะครับว่าถ้าพี่บินพี่ตายแน่นอนถ้าพี่บินอ่ะพี่เลยเลือกที่จะไม่บินนะครับพี่เป็นไงแก้ตัวได้หน้าด้านมาก เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ย อะไรวะ กูตายบ่อยเกินมึงก็แก๊งกันดีโพดมากันแบบกูดูว่าแห่ขันมากไอ้เหี้ยโผล่มาปุ๊บกูตายเลยกูไม่ได้ขยับสักแอะ อติองตัวติปีกไม่ได้กลางไม่ได้บินไม่ได้แสดงอิทธิพลอะไรสักอย่างเลยเนี่ยว่าเรานี่เละว่ะทำไมกูถึงตกเป็นเป้าวะแม่งเอ้ย เอาแม่งนี่สัตว์ ตายไปดิ พี่บิน10 ทีนะตะกี้นะบิน10 ที โหป้อมแตกเหรอทุกคน แม่งเอ้ยฝั่งหนูมันตึงเกินอ่ะ ข้างบนที่ผมฆ่าได้เลยเนี่ยคิดว่าไหวปะลองดูได้ดูเตรียม step แรก ตาย100%เอ้าโอ้ นิ้วกูเป็นอะไรเนี่ยขอโทษอะไรครับโอ้โหมันจะตายอยู่แล้วนิ้วกูชะงักมันไม่พุ่งไปวะ มันไม่ได้ดั่งใจเลยวันเนี้ยมันไม่พุ่งไปวะแม่ง เอาไปเพื่อน อดทน อดทนรอว่าใหม่มีหนึ่งเดียว ตายไทสัตว์ ร้านกูอีกไอ้เวรเลยเอาไม่ดีเนี่ยในป่าในโง่ยิงคีบทำไม คิวก็ไม่ได้ ก็เซ็ง มันหงิดว่ะเล่นแล้วมันหงุดหงิดไม่หนังใจเลยแม่งเอ้ย ร้อนว่ะ เหงื่อแตกเต็มตัวเนี่ย
I will finish what I started.
พระเอกมาละเอาเลยเอาเลยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเอาเลย ไป เฮ้ยกูแรปออกมาก่อนกูไม่ใช่ตัวเปิดน้องใจเย็น โอ้โหมันเปิดเข้ามาในป้อมอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย <laughs> แม่เอ้ยอะไรนี่ร้องไห้ไม่เด็กขี้แงเลยเฮียมันตึงไปหรือเปล่าวะฝั่งนู้นอ่ะเอ้ยแต่ผมรวยสุดโอ้โหเดอะแฟตมันเกิดแล้วนะ เพื่อนป้าเอาหน่อยเฮ้ยกูเบื่อว่ะกูไม่ไหวแล้วกูร้อนจริงๆนะเนี่ยกูร้อนปัดเลยอ่ะมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะทุกคนมัน <laughs> ตายตายเวนเอ้ยหงุดหงิดจริงๆ
My wings grant my people and I.
เฮ้ยผมที่หนึ่งอยู่ไม่คิเล่ไม่คิเล่5 kill เว้ย5 kill เว้ย เยอะสุดเลยเนี่ยเยอะถือว่าเยอะสุดโอเคโอเคได้กำลังใจกลับมาละ ปกติพี่จะเล่นแบบตายน้อยไงแต่ไม่ใช่ว่าแบบนี้ตายเยอะมากเลย3ตัวนี่ถือว่าเยอะเนี่ยปกติพี่จะยืนหนึ่งแบบไม่ตายเลยอะ0ตัวอะไรเงี้ย เฮ้ย โอ้โหแม่งบิงมาทีเดียวครึ่งหลอดพ่อมึงอะเกิดไปหรือเปล่าเงินมา7,000ป้ากูไม่เอาอะไรสักบาท โอ้ป้าฝั่งนู้นมันเกิดมากเลยครับทุกคนเสียเปรียบตัวนี้แหละคือถ้าเจอเดอะแฟตล้วงผมนี่คือแบบผมตายเร็วมาก หูเกือบตายดีนะที่ออกมาได้ โคตรเลงอะ
The next day.
โอ้ยสัตว์แรงเกินกูหมั่นไส้มึงมากเลยมึงเหมือนมึงเก่งอะเหมือนมึงพิวอะเฮ้ยเอาว่ะว่ามีประเด็นด้านล่างว่ะ นักเลงตีกันเอาดิ เอาเลยบวกเลยน้อง จะตายเนี่ยแกจะตายแล้วสวยตาย ข้างหลังนะข้างหลังเดี๋ยวแฟดมานะ โอ้โหมันเก็บลาบกูบอกเลย มันเก็บยับ กู <laughs> บิน มาตายน่ะเออเป็นไงกู skill ดัก กูหลบก่อน ตัวนี้หลักการง่ายครับเวลาบินเสร็จแล้วเอาตัวให้รอดแค่นั้นเองไม่ยาก ไอ้ถ้าจะบินจริงๆบินไม่ยากหรอกแต่ชอบโชว์เฟี้ยวแบบทำเป็นจะบินแต่ไม่บินจะบินแต่ก็ไม่เอาอะไรเงี้ยเฮ้ยเอาว่ะ ได้อยู่น่ะ <laughs> ไม่ถึงอีกแล้วไอ้ควาย ขอบคุณนะอะไรมึงล่ะมันไม่ถึงได้ยังไงวะ ตอนนี้เราเจอแต่ตัวแบบพิวๆนะจับค่อนข้างยากนิดนึง ต้องจังหวะมันบวกกับเพื่อนเราจริงๆแล้วค่อยสาดนติ เอาแม่งดีตรงกลางนี่สัตว์กูหมั่นไส้ว่ะเปิดแม่งเลยให้มันงงให้มันเหวอให้มันชาววงการเอาเถื่อนโลก เอาดิกูสาดตี3ตัว4ตัวตายสวยเอาดิหมด ข้างหลังหลังมาเพื่อน เฮ้ยข้างหน้าก็มี ได้เหรอวะ8 วิ มันดักแน่เลยกูยกหลบโอ้โหยกหลบยังโดนแม่งเอ้ย ไอเวนี่มันพิวเพื่ออะไรวะเนี่ย คนคิดว่ามันอยู่ไหนวะ อยู่นี่ปะวะกูเสี่ยวว่ะมันขโบเราชุดเดียวตายนะ เจอมันละกู solo queue โอ้โห2 ตัว ฮะ โอ้กูโดน กูเหนื่อยว่ะ โอ้โหโดนดูด กูไม่อยากเล่นแล้ว คนน่ารำคาญเลยอ่ะ แม่ง บิน มันดูดกูว่ะ มันดูดกูทำไมอ่ะกูจะเฉิดฉายบินให้น้องๆดูมึงก็ กูอยากเล่นแล้ว งุดหงิดว่ะทุกคน งูงี้งูงี้เป็นไรก่อนงูงี้งูงี้ ร้องไห้แล้ว เอางี้กูเอาจริงละทุกอย่างคือการแสดงที่ผ่านมาคือแกล้งตาย รอบนี้ของจริงพูดแค่นี้แหละสัตว์ จบนะ ตายสวย เฮ้ยจะชนะเหรอวะน่ะ เฮ้ยว่าเพื่อนเราโคตรเอาเรากูมาแล้ว เพื่อนมาหากูเพื่อนมาหากูเพื่อนมาหากู กูมั่นใจมึงไม่ตายหรอกมาหากูดิไอ้ควายเอ้ยมาหากูไอ้สัตว์ สัตว์ เฮ้ย กลับไปเพื่อนกลับไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนกลับเพื่อน เอาดิไหวกูไหว มึงดิเอามึงดิ เฮ้ยไม่
Enemy double kill.
คือช็อตพระเอกเลยตะกี้นี่คือจะพระเอกอยู่แล้วมันดูดกูอีกแล้วไอ้ตัวดูด กูจะบอก GM ให้เอาแก๊กออกกูบอกกี่รอบแล้วตัวนี้มันโกงดึงได้ดูดได้โหคือแบบไปโกงไปอ่ะ ใครจะอยากเล่นเกม ROV ครับ กูจะบอกให้ GM เอาตัวปัญญาอ่อนนี้ออก ไม่คนได้รำคาญเลยมันดูดอ่ะมันโกงไปหรือเปล่า มันดูดไม่หยุดเลยมันดูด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 อยู่นั่นอ่ะ กูบินไม่ได้เพราะมึงหลายรอบเลยไอ้สัส ตายหาได้เหี้ยดูดดีนัก โหโคตรร้อนเลยตอนนี้ เพราะไอตัวดูดบัตรซบนี่แหละ คนงุนหงิดเลยอะ เปิดแม่งเลยสัตว์มาดิ ตายกันแล้วเนี่ย กูสุดแล้วจังหวะนี้กูสุดแล้วกูบอกเลยกูสุดแล้ว เฮ้ย <laughs> กูยังไม่รอดเลยอ่ะกูติดสตันเชียแล้วนักหนาวะแบบโอ้ อะไรครับเนี่ย กูติดโอ้ กูเบื่อว่ะไม่ต้องเป็นคนมาสกัดดาวรู้ บินก็ไม่ขึ้น นี่ก็ไม่รอดอ่ะอุ้ยโทษทีละ10 คิวนะ ตายเยอะเลย แพ้แล้วน่ะไอ้ควายการป้อมดีสัตว์โง่ คนพี่อยู่จังหวัดอะไรคะเออบวกยิง มันยากตรงไหนล่ะเออนั่นเนี่ยจบ งงนะบางทีแบบ skill ครบทุกอย่างแต่มันไม่บินเนี่ยกูงง กลัวส้นตีนไอ้สัตว์ กลัวส้นตีนหนีเก่งนะมึงพิ้วเหรอ เอามึงดิ เฮ้ย no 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 ไม่หิว no ทำเป็นพิวไอ้ชิบหายเหมือนเก่งอ่ะมึงก็ได้ตายคาป้อมมึงเนี่ยไอ้สัตว์
Grant my people and I.
กูหมั่นไส้ไอ้นักมวยมากเลยมึงแบบมึงผิวแบบเหมือนมึงผิวคนรำคาญมึงว่ะมันมึงเก่งเนาะแบบต่อยปุ๊บแล้วแบบปุ๊บโยแบบรำคาญว่ะเอาจริงเลยอ่ะมันเป็นตัวที่รำคาญอ่ะ ทุกตัวเลยเอาออกให้หมดเลย ไอ้แก๊กกับนักมวยกูต้องรำคาญเลยอ่ะทุกคน ผมเหนื่อยนะเว้ยเล่นเกม ROV แล้วเจอในตัวปัญญาอ่อนโกงๆแบบเนี้ยตัวพี่ไม่เคยแคสตัวโกงเลยครับพี่ไม่เคยเล่นตัวโกงพี่เล่นตัวไหนพี่เล่นยุติธรรมเท่าคนเท่าทุกคือแบบเท่าเทียม นั่งเล่นแต่ตัวโกงๆแล้วมันจะสนุกอะไรครับเกมอ่ะ เบื่อว่ะ มีแต่ตัวโกงๆอ่ะไม่เล่นน่ะ
Be there in a flash.
ไอ้นี่ก็โกง โกงตลอดอ่ะ ถ้าพี่ไม่เจอตัวโกงอ่ะโอ้พี่เก่งกว่านี้อีก เฮ้ยกูเล่นได้ไม่ดีเลยวะ กูเสียใจด้วย ก็ดูผิดหวังในตัวกูก็รอดูอ่ะ ที่พี่เคยเล่นน่ะ ลองดูที่พี่เคยเล่นนะเว้ยสถิติที่พี่เคยเล่นตัวเนี้ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเว้ย เนี่ยคือมันเล่นดีเลยอ่ะเอ้ยมันก็เล่นยากอยู่นะอ๋อ ตัวมันได้แค่ต้นเกมอะครับต้นเกมพี่ก็ทำได้แค่นั้นแหละกลางเกมพี่ก็เริ่มทำแล้ว <laughs> กูอยากเล่นใหม่ว่ะ กูอยากแก้มือด้วยทุกคนกูแบบแต่กูเล่นไปแล้วอะแต่ไม่เป็นไรนะครับต่อให้เราจะทำพลาดในวันนี้วันหน้าเราก็มีโอกาสแก้นะครับและคลิปหน้ากูจะมาเล่น zata อีกทำไมเนี่ยเมื่อกูเล่นไปแล้วมันกลับไปไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะครับน้องๆทุกอย่างเราเริ่มต้นใหม่ได้ครับพี่ก็จะ cast ใหม่พี่ก็จะมาเล่น zata ในคลิปหน้าให้น้องดูแต่พี่ขอพักสักหนึ่งอาทิตย์สำหรับตัว zata นะครับพี่ว่าพี่เล่นดีแล้วแต่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นพี่อยากอัดใหม่ว่ะกูอยากเล่นใหม่อยู่อยากล้างตาว่ะเบื่อว่ะทุกคนมัน ซีเรียสมากเลยอ่ะมันแบบ <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ